ตำนานแห่งอาณาจักรดวงดาว การค้นหาดวงจันทร์นิรันดร์ ในอาณาจักรดวงดาวที่เต็มไปด้วยความลึกลับของท้องฟ้า และกลุ่มดาวมีตำนานโบราณเกี่ยวกับดวงจันทร์นิรันดร์ ดวงจันทร์ที่มีพลังในการควบคุมเวลาและโชคชะตาผู้ที่ครอบครองดวงจันทร์นี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตน และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อาณาจักร เฉิงหงนักดาราศาสตร์และนักสำรวจผู้มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับจักรวาลได้รับภารกิจ จากองค์ราชาให้ค้นหาดวงจันทร์นิรันดร์ และนำพลังของมันกลับมาใช้ในการรักษาความสงบ และพัฒนาอาณาจักร การเดินทางของเฉิงหงเริ่มต้นจาก หอดูดาวแห่งเงา ซึ่งตั้งอยู่บน ยอดเขาดาวหิน หอดูดาวนี้เป็นสถานที่ศึกษาและบูชาเทพเจ้าแห่งดวงดาวการเดินทางไปยังหอดูดาวต้องผ่านหุบเขาแห่งดวงดาว ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ดวงดาวและหมอกที่ทำให้ทางเดินดูมืดมน เฉิงหงใช้ทักษะในการอ่านแผนที่ดวงดาว และพลังแห่งการคำนวณเพื่อค้นหาเส้นทางที่ถูกต้องเมื่อเขามาถึงหอดูดาวแห่งเงาเขาพบกับประตูแห่งดวงจันทร์ ซึ่งเป็นประตูที่ปกโป้องด้วยพลังแห่งเวลาและโชคชะตาการเปิดประตูต้องใช้ความสามารถในการควบคุมพลังแห่งดวงดาว และการแก้ปริศนาเกี่ยวกับเวลาที่ซับซ้อน ภายในหอดูดาวแห่งเงาเฉิงหงพบกับห้องแห่งดวงจันทร์ ซึ่งมีดวงจันทร์นิรันดร์ซ่อนอยู่ในใจกลางห้องนี้แต่การเข้าถึงดวงจันทร์นิรันดร์ต้องเผชิญกับผู้พิทักษ์แห่งเวลา ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังในการควบคุมเวลาและโชคชะตา การทดสอบของผู้พิทักษ์แห่งเวลาเป็นการทดสอบความรู้และความสามารถ ในการจัดการกับเวลาและโชคชะตาเฉิงหง ต้องใช้ความฉลาดและความชำนาญในการแก้ปริศนา และการจัดการกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หลังจากการทดสอบที่ท้าทายเฉิงหงสามารถผ่านการทดสอบ และได้รับพลังของดวงจันทร์นิรันดร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการควบคุมเวลาและโชคชะตา เฉิงหงนำพลังของดวงจันทร์นิรันดร์กลับมายังอาณาจักร และใช้พลังในการรักษาความสงบ และพัฒนาอาณาจักรผลลัพธ์คือการฟื้นฟู และความเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรดวงดาว ประชาชนและองค์ราชาจัดงานเฉลิมฉลอง เพื่อเป็นเกียรติแก่ความสำเร็จของเฉิงหงตำนานของเขากลายเป็นเรื่องราวของความฉลาดและพลังแห่งดวงจันทร์ในการรักษาความสงบ และพัฒนาอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น